สวัสดีค่ะ เอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาค่ะ ก็ผลงานตอนนี้นะคะกำลังถ่ายทำละครเรื่องเงาอโศกค่ะ แล้วก็ละครเรื่องเพื่อเธอค่ะ ที่กำลังออนแอร์ตอนนี้นะคะ มีซีรีส์รักนะเป็ดโง่นะคะ ตอน Boy Paradise นะคะ ซีรีส์ The O.C. Thailand ค่ะ เดือนกุมภาก็น่าจะเป็นเพื่อเธอออนแอร์ค่ะ น่าจะอายุประมาณสัก10 ขวบค่ะ คือเริ่ม cast งานด้านโฆษณามาเรื่อยๆ แล้วก็มีถ่ายพวกนิตยสารวัยรุ่นบ้าง แล้วก็จนมาประมาณอายุ 15 ได้มีโอกาสเข้าไป cast ละคร เลยทำให้ได้แบบว่าได้มาเล่นละครก็เลยยาวจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ เรื่องแรกที่เล่นเป็นซิทคอมเรื่องหลวงตามหาชนค่ะ เป็นละครตอนเช้าตอน 9 โมง เป็นอะไรที่แบบว่างงมาก คืออยู่ดีๆก็บอกว่าจะได้เล่นเรื่องนี้นะ โอเคไปถึงปุ๊บ acting ก็ไม่เคยเรียน ก็ไปซุยเอาหน้ากองหมดเลย ซึ่งก็งงมากค่ะ มุมกล้องมันจะมีกล้อง 3 ตัว ปกติไม่เคยเจอ ก็จะเจอแต่กล้องเดียว เพราะว่าเป็นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเดินไปก็บังคนอื่นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่แบบว่า เอ้ย ทำให้เราอ๋อ เริ่มจับจุดได้แล้วว่าเล่นละครมันจะเป็นอะไรประมาณนี้นะ ค่ะ ผลงานที่น่าจะคนรู้จักมากขึ้น น่าจะเป็นเรื่องคุณชาย สุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ ของช่อง 3 หนูอยู่ในเรื่องสุดท้ายคือคุณชายรณพีร์ อันนั้นจะเป็นการพลิกบทบาท ซึ่งหนูเล่นเป็นตัวร้าย เป็นเรื่องแรกในชีวิตค่ะ จริงๆตอนแรกรู้ว่าจะต้องไปแคสเรื่องนี้ก็เครียดนะคะ พอไปอ่านบทอีกทีก็เครียดหนักกว่าเดิม ด้วยความที่แบบตัวร้ายเรายังไม่เคยเล่น เรายังไม่รู้ว่าตัวละครนี้มันจะยังไง แล้วด้วยความที่ตัวละครนี้มันเป็น2ชั้นนะคะ คือต่อหน้าทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยเพียบพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอลับหลังเนี่ยเราเป็นคนที่ แอบโรคจิตเบาๆโรคจิตหน่อยๆ สุดท้ายก็เหมือนพยายามจะวางยาหม่อมย่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบสติแตกเป็นคนบ้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นบทบู๊นะคะ บทบู๊เป็นอะไรที่หนูไม่เคยได้เล่นเลย ก็น่าลอง แต่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่รูปร่างแบบเก้งก้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปต่อย ถ้าไปเตะอะไรอย่างเงี้ย คงจะเป็นอะไรที่ตลกแล้วก็แบบต้องฝึกอีกเยอะค่ะ แต่ว่ามันก็น่าลองค่ะ ละครบู๊หนังแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยดูได้นะคะ มันเลยรู้สึกว่ามันอะอยากเตะอยากต่อยเป็นบ้างแบบเตะสวยๆอะไรเงี้ยเห็นเขาเตะสวยบ้าง แต่ว่าเคย แบบมีเข้าฉากในสั้นๆในละครที่มียิงกันเตะกันบ้างดูท่าไม่น่ารอดนะคะ ต้องฝึกอีกเยอะถ้าจะเล่นบู๊เนี่ย เคยดูหนังเรื่องนึงค่ะ อะไรนะ Mr. and Mrs. Smith อะที่แองเจลิน่าเล่นอะโฮ้ยสวยมาก ยิงปืนสวยมาก คืออยากเป็นอย่างนั้นได้บ้าง แต่แบบเดี๋ยวนะขอเวลาอีกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยไปฝึก อย่างแรกน่าจะเรื่องของตัวบทละครค่ะ คือเขาก็จะมีติดต่อมาแล้วก็ส่งเนื้อเรื่องมาให้เราอ่าน ซึ่งเราอ่านเนี่ยเราก็จะคุยกันกับผู้จัดการกับคุณแม่ แล้วค่อยตัดสินใจว่าเอ้ยบทนี้มันน่าสนใจไหมอยากที่จะเล่นไหมแล้วก็ถึงตอบค่ะ จริงๆแล้วหนู นักร้องก็อยากลองนะคะ หนูนึกภาพตัวเองที่แบบว่าถ้ามีเป็นอัลบั้มของตัวเองเงี้ยหนูว่าคุณแม่คงจะภูมิใจมากๆ เพราะแม่รู้ว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบร้องเพลงเลย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าลองแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่อยากจะทำคือในด้านของธุรกิจ รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่ไม่ใช่ด้านการแสดงแล้วอะค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ชอบชิมอาหารชอบกิน แล้วน้องหนูก็เรียนเป็นกุ๊กก็เลยอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจด้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนธุรกิจครอบครัวมันน่าจะดีค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสมั้งคะ คือรู้สึกว่าตัวเองชอบเป็นแอร์แล้วก็เหมือนแบบ ชอบบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงก็น่าจะเป็นแอร์แล้วก็เหมือนได้ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ ได้ถ่ายรูปมันเหมือนเป็นงานที่แบบว่าตื่นตัวตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือจริงๆแล้วงานอาชีพเนี้ยค่ะหนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูแบบ ปรับนิสัยตัวเองมากขึ้นอย่างปกติเมื่อก่อนเนี่ยหนูจะเป็นคนที่ขี้อายมากๆ เวลาเจอผู้ใหญ่เจอคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเจอก็จะไม่คุยไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แต่พอเหมือนแบบด้วยการงานเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้นมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะคือพอไปเจอสถานการณ์ใหม่คนใหม่ที่ใหม่หรืองานรูปแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่นไปตามมันได้มากขึ้นเหมือนแบบว่าเป็นธรรมชาติของตัวเองมากขึ้นเริ่มพูดมากขึ้นเริ่มกล้าถามกล้าแสดงออกจากที่ไม่เคยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูชื่นชอบพี่นุ่นศิรพันธ์ค่ะเพราะว่าหนูเคยร่วมงานกับพี่นุ่นเนี่ยในเรื่องบ่วงเรื่องละครเรื่องแรก หนูรู้สึกว่าพี่เขาเนี่ย คือเราเวลาเราร่วมฉากกับเขาเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครนั้นแบบเก่งมากคือได้ 100% แล้วสมาธิเขาเยอะมากๆคือเขา concentrate กับณตอนนั้นได้ดีคือกลายเป็นเหมือนไอดอลในการทำงานของเราคือเขาแบบทำการบ้านเยอะตีความบทตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็พื้นฐานเลยค่ะพยายามกินน้ำเยอะๆแล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่แต่ว่าเวลาออกกำลังกายก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วส่วนมากจะเป็นการคุมอาหารแล้วก็เสริมพวกวิตามินเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเวลาว่างก็จะเหมือนแบบว่าไปเรียนเต้นคือเหมือนเป็นการออกกำลังกายด้วยค่ะมันเป็นการออกกำลังกายที่ไม่น่าเบื่อคือพอว่างปุ๊บเราก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบฝึกสรีระตัวเองด้วยค่ะก็คงต้องแบ่งเวลาดีๆค่ะอย่างก็ต้องคุยกันล่วงหน้าว่าเอ้ยเราจะว่างช่วงนี้นะงานก็จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าสิ่งสำคัญของการเป็นนักแสดงก็ เราทำอาชีพนักแสดงก็น่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงที่เราควรจะพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆ เหมือนทำตัวเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะ คือเหมือนเราไปในกองนี้เราก็เหมือนไปโรงเรียนนี้ ไปอีกกองนึงก็ไปเหมือนโรงเรียนนึง เหมือนมีผู้กำกับเป็นครู พี่ทีมงานเป็นครูทุกคนที่จะสอนเราเรื่อยๆในสิ่งที่เรายังไม่เคยเรียนรู้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่กับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ